สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บ้านเวทมนต์ Mai'R Mahou อีกครั้งหนึ่งค่ะแล้ววันนี้นะคะจะยังอยู่กับเรื่องดาบพิฆาตอสูรค่ะแอดมินนะคะจะมาพูดถึงเรื่องช่างตีดาบกันบ้างค่ะวันนี้โดยที่ topic ที่จะพูดถึงนะคะนั่นก็คือใบหน้าที่แท้จริงของเหล่าช่างตีดาบค่ะที่ปรากฏเป็นลายลักษณ์อักษรออกมาค่ะว่ามีชื่อแซ่โดยที่ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีใบหน้าที่ซ่อนอยู่ใต้หน้ากากเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างค่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยช่วงยุคโควิดแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการทำงานเนี่ยหลายๆคนก็ต้องทำอยู่ที่บ้านนะคะแล้วเวลาทำงานอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้มีสมาธิขนาดนั้นค่ะเพราะว่าเราเนี่ยก็เล่นมือถือซะเยอะเพราะมันชิลอะเนาะแอดมินเนี่ยมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งค่ะที่ทำให้เราเนี่ยโฟกัสได้ดีขึ้นนั่นก็คือแอป Nox Ocean นั่นเองซึ่งแอปนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้วางโทรศัพท์ลงแล้วก็โฟกัสกับการเรียนหรือการทำงานมากขึ้นนั่นเองค่ะโดยเจ้าแอปนี้นะคะมันจะเป็นแอปที่สามารถเนรมิตอาคารใต้น้ำได้ค่ะแลกกับการที่เราเนี่ยไม่เล่นโทรศัพท์นะคะนั่นเองโดยที่แอปพลิเคชันนี้นะคะมันสามารถที่จะปรับรูปร่างของอาคารได้ตามเวลาก่อสร้างค่ะและนอกจากนั้นก็ยังมีโหมดที่แตกต่างกัน3โหมดอีกด้วยโหมดธรรมดาเนี่ยเราสามารถออกจากแอป Nox Ocean ไปแล้วก็ไปเล่นแอปอื่นได้ค่ะตามปกติโหมดโฟกัสลึกโดยที่โหมดนี้เวลาเราสร้างแล้วเนี่ยจะไม่สามารถออกจากแอปได้นะคะทำให้เราไม่สามารถใช้โทรศัพท์ได้ช่วงเวลาหนึ่งนั่นเองแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีโหมดใหม่เพิ่มเข้ามาค่ะจากของเก่านั่นก็คือโหมดสุดขีดซึ่งโหมดนี้เนี่ยต้องพลิกโทรศัพท์ค่ะเพื่อเริ่มโฟกัสและหลังจากนั้นค่ะมันก็จะนับเวลาถอยหลังเราไม่สามารถใช้โทรศัพท์ได้เลยกรณีที่ใช้โหมดนี้นั่นเองค่ะส่วนใหญ่แล้วนะคะแอดมินเนี่ยก็จะใช้โหมดโฟกัสลึกค่ะเวลาที่ทำงานนะคะเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมีแอปไหนๆมากวนนะแล้วแอดมินก็ไม่ได้ตั้งค่าให้ใช้แอปไหนได้เลยค่ะโดยเฉพาะพวกเกมเนี่ยก็คือตัดทิ้งไปเลยก็คือเป็นโทรเข้าโทรออกปกตินะคะเผื่อมีงานเข้ามาเท่านั้นแอดมินก็จะตั้งไว้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงค่ะเวลาที่ตัดคลิปหรือว่าเวลาที่ต้องการพักผ่อนจริงๆเนี่ยก็จะใช้โหมดนี้ค่ะแอปพลิเคชันนี้เนี่ยหลังจากที่อัปเดตมามันจะมีผู้ช่วยนะคะนั่นคือเจ้าตัวปลาหมึกตัวนี้นั่นเองค่ะจะเป็นผู้ช่วยที่แนะนำฟังก์ชันต่างๆของแอปตัวนี้และนอกจากนั้นนะคะแอปพลิเคชันนี้เนี่ยยังสามารถสร้างห้องเรียนด้วยตัวเองได้ด้วยค่ะโดยที่ถ้าเราสร้างห้องเรียนด้วยตัวเองเราก็จะสามารถเชิญชวนเพื่อนๆนะคะมาเรียนด้วยกันได้ค่ะหรือสามารถเข้าห้องเรียนที่คนอื่นสร้างไว้ด้วยกันก็ได้เพื่อที่จะได้ตั้งใจเรียนพร้อมๆกันนะคะหรือสามารถโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งพร้อมๆกันไปได้นั่นเองค่ะแอป Nox Ocean เนี่ยนะคะมีให้โหลดทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS ค่ะสามารถดาวน์โหลดได้นะคะใน Store ของทั้ง2เวอร์ชันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Play Store หรือ App Store ก็ตามหรือสามารถโหลดได้ตามลิงก์ที่แอดมินทิ้งไว้ให้ข้างล่างคลิปนี้ก็ได้ค่ะ คนแรกนะคะที่แอดมินจะพูดถึงในคลิปนี้เนี่ยก็คือคุณคานาโมริโคโซค่ะ ซึ่งคุณคานาโมริเนี่ยเขามีภรรยานะคะแต่งงานแล้วค่ะ ปัจจุบันเนี่ยเขาอายุ 26 ปี และใบหน้าที่แท้จริงใต้หน้ากากของเขาเนี่ยแตกต่างจากหน้ากากของเขาอย่างสิ้นเชิงค่ะ ตัวของเขาเนี่ยมีรูปลักษณ์ลักษณะที่เหมือนกับหน้ากากของเขานะคะเป็นเอกลักษณ์ที่สอดคล้องกันเนี่ยเพียงอย่างเดียวค่ะ นั่นก็คือรูปของคิ้วค่ะที่เป็นรูปหยดน้ำขวางเนี่ยนะคะมันเหมือนกับหน้ากากของเขาเลยค่ะแต่ว่าดวงตาแล้วก็รูปหน้าเนี่ยไม่เหมือนนะคะตัวของคุณคานาโมริเนี่ยมีใบหน้าที่เรียวยาวมากๆเลยค่ะและคุณคานาโมริเนี่ยก็ใบหน้าเรียวจนคางเนี่ยค่อนข้างแหลมเลยนะคะ คุณคานาโมริเนี่ยแต่งงานแล้วมีภรรยานะนั่นก็คือคุณเอ็นนั่นเองค่ะ คุณคานาโมริเอ็นเนี่ยอายุ 24 ปีนะคะ เธอเนี่ยมีเอกลักษณ์โดดเด่นก็คือมีใบหน้าที่เรียวยาวเหมือนกันแล้วก็มีคอที่เรียวระหงมากๆเลยค่ะเป็นเสน่ห์ที่ทำให้คุณคานาโมริเนี่ยตกหลุมรักเธอค่ะแล้วก็ได้แต่งงานกับเธอในที่สุดนะคะคุณคานาโมริเนี่ยเราจะรู้จักเขามาตั้งแต่ซีซั่นแรกค่ะโดยที่เขาเนี่ยจะเป็นคนรับผิดชอบตีดาบให้กับอิโนสุเกะค่ะนอกจากเขาจะตีดาบให้กับอิโนสุเกะแล้วนะคะตัวของคุณคานาโมริเนี่ยก็ยังได้รับเกียรติค่ะที่เก็บรักษาแล้วก็ช่วยตีช่วยรับดาบค่ะสืบทอดต่อจากคุณซุยโดะค่ะซึ่งเป็นคนที่ตีดาบให้กับโมชิโร่เป็นคนแรกนั่นเองคุณคานาโมริเนี่ยดูเผินๆนะเหมือนจะเป็นคนใจเย็นนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วตัวของเขาเนี่ยก็มีความรักดาบแล้วก็มีความเลือดเดือดพอสมควรค่ะเพียงแต่ต้องไปกระตุ้นให้ถูกจุดนะคะตัวของเขาเนี่ยไม่ชอบให้ใครมาทำลายดาบที่เขาตีมาด้วยความภาคภูมิใจค่ะทันทีที่เขาเห็นอิโนสุเกะเนี่ยเคาะดาบของเขาจนบิ่นไปหมดเลยนะเขาก็แทบจะวิ่งไปฆ่าอิโนสุเกะตรงนั้นเลยล่ะค่ะก็เรียกได้ว่าสมแล้วนะคะที่เป็นเพื่อนกับคุณคล้ายคลึงกันมากๆเลยเวลาที่เห็นคนทำร้ายดาบนะคะ มีจิตวิญญาณของช่างตีดาบจริงๆคนต่อมานะคะนั่นก็คือคุณฮากาเนซึกะโฮตารุนั่นเองค่ะโดยที่คุณฮากาเนซึกะเนี่ยเป็นช่างตีดาบคนแรกที่ปรากฏตัวในเรื่องเลยค่ะเขาปรากฏตัวตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะคะหลังสอบ Final Selection เสร็จค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ดูแลรับผิดชอบดาบให้กับทันจิโร่นั่นเองจึงทำให้เขาเนี่ยมีชะตากรรมที่ผูกพันกับตัวเอกเขาเนี่ยจึงโผล่มาบ่อยที่สุดเราก็มีบทบาทเยอะที่สุดแล้วค่ะในบรรดาช่างตีดาบทุกๆคนคุณฮากาเนซึกะเนี่ยนะคะเป็นหนุ่มใหญ่วัย 37 ปีแล้วค่ะคืออายุมากกว่าคานาโมริเยอะเหมือนกันนะเป็น10 ปีเลยคือเป็นรุ่นพี่ที่เป็นรุ่นเก่าแล้วนะคะเพราะจากปากคำของซากอนจิแล้วเนี่ยจึงทำให้เรารู้ว่าเขาเนี่ยรู้จักฮากาเนซึกะดีค่ะจึงทำให้เรารู้ว่าเขาเนี่ยน่าจะได้เจอกันมาบ่อยพอสมควรแล้วทั้งสองคนนี้ ฮากาเนสึกะเนี่ยนะคะเป็นคนที่ แทบจะไม่ฟังคนอื่นพูดเลยค่ะเขาเป็นคนที่พูดมากแล้วก็ไม่ฟังด้วยเป็นตัวแทนของความเลือดร้อนที่แบบ จริงๆอะ ตัวของเขาเนี่ยมีความเลือดเดือดมากๆเลยนะคะยิ่งเกี่ยวกับเรื่องดาบเนี่ยยิ่งไม่ได้เลยค่ะอย่าไปจุดประกายให้เขาแม้แต่นิดเดียวเขาเป็นคนที่รักและถนอมดาบยิ่งกว่าสาวงามใดๆในโลกค่ะคือเขารักและเทิดทูนดาบนะคะเป็นอันดับหนึ่งค่ะยิ่งกว่าชีวิตของเขาเองค่ะก็เรียกได้ว่าถ้าให้เลือกระหว่างหญิงที่สวยที่สุดในโลกนี้กับดาบงามๆเล่มหนึ่งเนี่ยฮากาเนสึกะก็เลือกดาบงามๆเล่มหนึ่งอย่างแน่นอนนะคะก็ไม่แปลกนะคะที่37แล้วก็ยังโสดค่ะเพราะว่าฮากาเนสึกะเนี่ยนอกจากจะมีความบ้ากล้าบ้าบิ่นนะคะวิ่งไล่ทุบไล่ตีไล่ฟันทุกๆคนที่ทำร้ายแล้วก็พังดาบที่เขาตีมาด้วยความภาคภูมิใจแล้วนะคะขนาดทันจิโร่เนี่ยไม่ได้ตั้งใจนะคะใช้ดาบของเขาไปต่อสู้อย่างสุดพลังแต่ว่าดาบของเขามันพังอะค่ะก็เข้าใจอะนะก็ดาบมันก็มีวันสึกหรอนะไปสู้กับอสูรมันก็ต้องมีพังมีหักกันบ้างแต่ตัวของเขาเนี่ยเรียกว่าไม่ฟังเสียงนกเสียงกาใดทั้งสิ้นค่ะทำดาบเขาพังเนี่ยแทบจะต้องแลกมาด้วยชีวิตเลยนะคะกับการที่จะให้เขาตีดาบขึ้นมาใหม่ค่ะกว่าจะจูนกับทันจิโร่ติดเนี่ยก็เรียกว่าวิ่งหนีกันจนหอบตัวโยนเลยไปข้างหนึ่งค่ะสำหรับทันจิโร่แล้วก็ฮากาเนสึกะตัวของฮากาเนสึกะเนี่ยใบหน้าที่แท้จริงของเขาเนี่ยมีความหล่อเหลาเอาการสุดๆเลยค่ะหน้าของเขาเนี่ยได้รูปมากๆเลยนะคะ หล่อกับดาราเลยค่ะคิ้วของเขาเนี่ยหนาแล้วก็เป็นทรงค่ะจมูกเป็นสันนะคะตาก็คมเรียวยาวนะคะได้รูปสุดๆเรียกได้ว่าแบบโหเทพบุตรอะเทพบุตรในดงช่างตีเหล็กอะค่ะคือโคตรหล่อจริงๆอะคนเนี้ยคือแอดมินเห็นหน้าครั้งแรกก็แบบ ช็อก นี่หน้าจริงเหรอเนี่ยไม่ควรใส่หน้ากากเด้ออะไรอย่างนี้คือช็อกจริงๆค่ะ และถึงแม้ว่าเขาจะหล่อเหลาเอาการเพียงใดและจะมีสาวๆมาสนใจเขามากเพียงไหนค่ะเขาเนี่ยก็ไม่สนใจสาวๆพวกนั้นตอบเลยถ้าสาวๆพวกนั้นไม่สนใจการตีดาบค่ะก็เรียกได้ว่าเป็น ความน่าเสียดายนะของฮากาเนสึกะค่ะ เขาเนี่ยไม่สนสาวๆเลยจริงๆเขาสนแต่การตีดาบคือเขาเนี่ยชอบที่จะอยู่ใช้เวลากับการตีดาบนะคะเป็น activity ของเขาถึงขนาดดูตัวกับสาวงามที่สวยระดับ Mitsuri Kanroji ค่ะ เจ้าตัวฮากาเนสึกะก็ยังไม่สนใจเลยค่ะก็คือถามคำตอบคำไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็สุดท้ายเราก็ไปลงเอยกันว่าเธอชอบดาบหรือเปล่าค่ะพอสาวที่ดูตัวด้วยเนี่ยตอบมาว่าเธอเนี่ยไม่สนใจเรื่องดาบฮากาเนสึกะนะคะก็บอกปฏิเสธงานครั้งนั้นไปโดยปริยายค่ะแหมความสวยทำอะไรหนุ่มคนนี้ไม่ได้เลยจริงๆค่ะถ้าอยากไปเป็นสะใภ้ ของบ้านฮากาเนสึกะเนี่ยก็คงจำเป็นจะต้องเรียนรู้การตีดาบแล้วก็รักดาบเป็นชีวิตจิตใจนะถึงจะอยู่กับฮากาเนสึกะได้ คนต่อมานะคะเป็นคนที่เรียกได้ว่าบทน้อยที่สุดในช่างตีดาบที่ปรากฏรายชื่อออกมาแล้วละค่ะนั่นก็คือคุณทัตสึอิโดะนั่นเองเพราะเขาโผล่มาแวบเดียวจริงๆคุณทัตสึอิโดะเนี่ยเป็นช่างตีดาบที่ดูแลการตีดาบครั้งแรกให้มุชิโร่โทกิโตะนะคะตั้งแต่เขาสอบจบ Final Selection มาค่ะเป็นคนตีดาบเล่มแรกให้มุชิโร่ค่ะรวมถึงดาบเล่มที่2เนี่ยเขาก็เป็นคนดูแลโครงสร้างทั้งหมดนะคะแล้วก็สืบทอดให้กับคานาโมริค่ะให้ส่งต่อดาบนี้ให้มุชิโร่ค่ะเมื่อมุชิโร่เนี่ยต้องการที่จะใช้ดาบใหม่ก็ดูแลกันจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตนะคะเพราะว่าคุณทัตสึอิโดะเนี่ยท่านเป็นโรคหัวใจค่ะแล้วก็อายุมากสุดๆแล้วนะมุชิโร่ที่ยังเด็กมากๆเนี่ยจึงจำเป็นจะต้องเปลี่ยนถ่ายคนที่ดูแลการตีดาบต่อไปค่ะให้สู่รุ่นต่อไปนั่นเอง แต่ก็ถือว่าเป็นคนที่เข้าใจมูชิโร่มากๆเลยนะคะทำให้มูชิโร่เนี่ยเป็นเสาหลักเพียงคนเดียวในรุ่นค่ะที่ปรากฏออกมาในตอนนี้นะที่ไม่ได้ตีดาบกับหัวหน้าหมู่บ้านช่างตีดาบที่เป็นคนดูแลเสาหลักส่วนใหญ่ค่ะอย่างเทจินแต่เป็นคุณทัตสึอิโดะที่ดูแลแล้วก็สืบทอดให้คานาโมริค่ะก็เรียกว่ามูชิโร่เนี่ยไม่เรื่องมากนะคะเพราะว่าดาบของเขาก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไร ขอให้เข้ากับตัวของเขาถนัดมือแล้วก็ไม่หนักเกินไปค่ะก็ทำให้มูชิโร่เนี่ยโอเคและได้แล้วนะคะไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นผู้ใหญ่บ้านมาตีให้ค่ะส่วนใบหน้าที่แท้จริงของเทสึอิโดะเนี่ยมันก็ไม่ได้ปรากฏออกมาแบบเต็มใบหน้าซะทีเดียวค่ะแต่ว่าเราเนี่ยก็เห็นเขาเปิดหน้ากากมาครึ่งหนึ่งนะคะตั้งแต่ตอนที่เขาปรากฏตัวครั้งแรกในความทรงจำมูชิโร่เลยค่ะก็พอจะคาดเดารูปหน้าของเขาได้อยู่แล้วนะคะว่าตอนหนุ่มๆเนี่ยเขาก็คงหน้าตาใช้ได้เลยละค่ะขนาดแก่แล้วเนี่ยใบหน้าก็ยังได้รูปอยู่เลยนะสำหรับทัตสึอิโดะ คนต่อมาเนี่ยค่ะเรียกได้ว่าเป็นคนที่เป็นผู้อาวุโสที่สุดในหมู่บ้านค่ะ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นคนดูแลหมู่บ้านช่างตีดาบแห่งนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เทจิน เทจิคาวาฮาระนั่นเองค่ะ เทจินเนี่ยเขามีประโยคเด็ดที่แบบพูดเป็นประจำอยู่หนึ่งประโยคนะคะนั่นก็คือข้าตัวเล็กที่สุดในหมู่บ้านแต่ข้าก็ใหญ่โตที่สุดในหมู่บ้านนี้เช่นกันแหม เรียกว่าไม่ค่อยเอายศเอาตำแหน่งเข้าข่มเลยนะคะสำหรับเทจิน แต่ด้วยความที่เขาจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆค่ะเพราะว่าเทจินเนี่ยเป็นคนที่ดูแลรับผิดชอบการตีดาบให้กับสมาคมชั้นสูงทั้งหมดเลยนะคะส่วนใหญ่เขาจะดูแลแค่พวกเสาหลักแล้วก็พวกคาโนเอะที่เก่งๆเท่านั้นค่ะ เทจินเนี่ยเขามีความสามารถในการดีไซน์ดาบที่ประหลาดแหวกแนวและนอกจากนั้นก็ยังตีอาวุธที่เป็นแร่นิจิรินที่ไม่ใช่ดาบได้อีกด้วย พวกที่มีอาวุธเป็นดาบพิเศษเนี่ยตีขึ้นมาจากของเทจินทั้งนั้นค่ะจึงทำให้เทจินเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่หัวครีเอทีฟแล้วก็มีความยืดหยุ่นในการตีดาบสูงที่สุดในหมู่บ้านและนอกจากนั้นเขาก็ยังมีประสบการณ์และสามารถตีดาบที่มีคุณภาพสูงที่สุดในหมู่บ้านแล้วล่ะค่ะเลยเรียกว่าถ้าได้เทจินเป็นคนดูแลดาบเนี่ยดาบนิจิรินของท่านเนี่ยจะเป็นดาบที่สุดยอดสุดๆเลยและนอกจากนั้นก็ยังสามารถลง detail เล็กๆน้อยๆอะไรให้กับเทจินได้ค่ะถ้าคุณใหญ่พอนะ เทจินเนี่ยเป็นคนที่ดูแลฮากาเนซึกะโฮตารุค่ะมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะซึ่งฮากาเนซึกะเนี่ยนะคะก็เรียกว่าไม่ได้อยู่ในโอวาทของเทจินเท่าไหร่ค่ะเทจินเนี่ยมองฮากาเนซึกะนะคะว่ายังแบบเป็นเด็กที่มีฝีมือเนี่ยยังไม่ถึงขั้นค่ะทำให้การตีดาบนิจิรินให้ทันจิโร่เนี่ยมันหักได้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับทั้งฝั่งคนใช้แล้วก็ฝั่งช่างตีดาบด้วยนะทั้งสองฝั่งผสมกันค่ะเทจินเนี่ยนะคะใบหน้าที่แท้จริงของเขาเนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่ดูสายตาฝ้าฟางมากๆค่ะเพราะว่าตาของเทจินทั้งสองข้างเนี่ยเป็นถั่วเลยนะคะอาจารย์โคโยฮารุเองเนี่ยก็คงจะสื่อแหละค่ะว่าตัวของเทจินเนี่ยแก่มากจนสายตาเนี่ยไม่ค่อยดีแล้วค่ะแถมฟันของเทจินเนี่ยก็ยื่นออกมาเหมือนกับกระต่ายเลยค่ะเป็นฟันที่เป็นคู่หน้าเหมือนจอบเลยค่ะ คนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดค่ะนั่นก็คือเจ้าหนูน้อยในหมู่บ้านค่ะ โคเทสึคุงนั่นเองค่ะซึ่งโคเทสึคุงเนี่ยจะมีบทบาทที่โดดเด่นมากๆเลยค่ะในภาคช่างตีดาบค่ะเพราะว่า ตัวโคเทสึคุงเนี่ยเป็นคนที่ประกบติดกับโมชิโร่โทคิโตะเสาหลักหมอกเลยค่ะจนเกิดเป็นมีมต่างๆขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็เรียกได้ว่ารองจากทันจิโร่เนี่ยก็โคเทสึคุงเนี่ยแหละค่ะที่จะได้คู่กับโมชิโร่นะในที่บรรดาแฟนๆจิ้นวายกันเขาเป็นคนที่พูดจาอะไรแบบผงผางขวานผ่าซากมากๆเลยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยรักษาน้ำใจเท่าไหร่ค่ะก็ตามนั้นค่ะสำหรับโคเทสึแต่ว่าหลังๆเนี่ยตอนแรกที่เขาโผล่มาเนี่ยเขาไม่ชอบมูชิโร่เลยนะคะแล้วก็มีปัญหากันด้วยแต่ว่าหลังจากที่มูชิโร่เนี่ยพยายามที่จะเข้าช่วยชีวิตเขาไว้ครั้งหนึ่งค่ะตัวของโคเทสึเนี่ยก็พยายามช่วยชีวิตมูชิโร่ตอบแทนมูชิโร่ด้วยนะคะทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเหมือนกับจูนอะไรบางอย่างกันติดค่ะหลังจากนั้นมูชิโร่ก็เลยคอยปกป้องโคเทสึมาจนจบศึกหมู่บ้านช่างตีดาบเลยค่ะก็ทำให้เกิดเป็นมีมคนไปจิ้นกันเนี่ยแหละแล้วโคเทสึเองเนี่ยก็ดูมีความน่าเอ็นดูมากๆเลยนะคือเป็นเด็กเด็กน้อยอีล่อยฉอยแฉกที่มีความน่าเอ็นดูจริงๆอะถึงแม้ว่าเขาจะปากร้ายนะคะแต่ว่าการกระทำของเขาเนี่ยก็ตรงข้ามกับสิ่งที่เขาพูดค่ะในบางทีแล้วตัวของเขาเนี่ยก็พอเป็นห่วงเป็นใยใครหรือรักใครแล้วนะคะก็เหมือนกับที่เขาดูแลทันจิโร่แหละค่ะเขาก็พยายามดูแลคนที่เขารักแบบเต็มที่นะสำหรับโคเทสึตัวของโคเทสึเนี่ยถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เป็นช่างตีดาบนะคะในตอนที่เป็นเนื้อเรื่องหลักของ kimetsu no yaiba ค่ะแต่ตัวของเขาเนี่ยก็มีลูกหลานที่สืบทอดสายเลือดต่อไปค่ะแล้วตัวของเขาเนี่ยก็มี บทบาทไปจนถึงภาคอนาคตเลยนะคะสำหรับโคเทสึ แล้วตัวของโคเทสึเองเนี่ยเป็นคนที่มีหน้าตาที่ไม่ต้องเปิดหน้ากากก็ได้ค่ะเพราะว่าหน้าตาของโคเทสึเนี่ยเหมือนกับหน้ากากของเขามากกอไก่ล้านตัวนะคะ คือแบบมากจริงๆอ่ะ คือตัวของเขาเนี่ยหน้าเป็นหน้ากากอ่ะคือแค่ปากไม่จู่เท่าหน้ากากแค่นั้นเลยอ่ะ เหมือนหน้ากากเลยค่ะสำหรับโคเทสึถึงแม้ว่าจะมีรูปที่วาดเป็น fan art ของโคเทสึคุงออกมานะคะเยอะแยะมากมายและหน้าตาจะดูน่ารักหล่อเหลามากๆแต่ว่าหน้าตาที่อาจารย์โคโยฮารุเฉลยออกมาเนี่ยก็คือหน้ากากเลยค่ะ <laughs> ตามนั้น เอาละค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้หน้าตาที่แท้จริงของเหล่าสมาพันธ์ช่างตีดาบเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เป็นสีสันของเรื่องนี้เลยนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีหน้าตาที่ต้องลุ้นค่ะว่าจะออกมาเป็นยังไงตอนนี้เนี่ยแอดมินก็เหลือเพียงแค่คนเดียวแล้วจริงๆค่ะที่อยากรู้ใบหน้ามากๆนั่นก็คือคุณอุโรโคดากิสคอนจินั่นเองที่ยังไงยังไงก็ไม่เปิดเผยหน้าออกมาสักทีนะคะ แม้แต่ฮาตาเกะคาคาชิเนี่ยปิดมาทั้งเรื่องก็ยังเปิดเผยในตอนสุดท้ายอ่ะอันเนี้ยจนเรื่องจบไปแล้วก็ยังไม่เปิดเผยอ่ะคือจะทิ้งปมไว้ทำไมคือให้อยากรู้อะค่ะอาจารย์เค แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะว่าหลังจากวันนี้ไปนะคะแอดมินเนี่ยมีมาทำ live stream บ้างนะคะเพื่อที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Kimetsu no Yaiba My Hero Academia หรือเรื่องมหาเวทผนึกมารค่ะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ทำแบบสปอยเป็นตอนๆแล้วนะคะเพราะว่ามันผิดลิขสิทธิ์แบบร้ายแรงจริงๆอะค่ะแต่ก็ยังอาจจะมีคลิปแบบสรุปเนื้อหาอะไรอย่างนี้ออกมาให้บ้างค่ะแล้วก็แอดมินเนี่ยจะใช้การพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยกับเพื่อนๆที่ไปอ่านในมังงะพลัสมาแบบเป็นตอนล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยมาพูดคุยกันค่ะแทนนะคะว่าแบบมีประเด็นไหนที่เพื่อนๆเนี่ยสนใจบ้างค่ะเป็นทางเลือกใหม่นะที่มันไม่ผิดลิขสิทธิ์ค่ะแล้วก็เราก็คิดว่าน่าจะดีนะคะเพราะว่าแอดมินเนี่ยก็อยากจะเมาท์มอยหอยกาบกับเพื่อนๆที่อ่านเรื่องเดียวกันอยู่แล้วด้วยค่ะจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไปในตัวด้วยเนาะก็ถ้ามีข่าวสารใดๆออกมาเนี่ยก็จะรีบออกมาแจ้งให้ทราบในเพจ Facebook ให้เร็วที่สุดค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ